เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่เกม Stardew Valley ใน EP ที่4มั้งน่าจะ4ท่านผู้ชมนะ ซึ่งใน part นี้ผมก็จะมาทำอะไรมาดูกันดีกว่าท่านผู้ชมนะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีอีเวนต์อะไรนะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีอีเวนต์อะไร รอเราอยู่ท่านผู้ชมนะ มาเรามารดน้ำดีกว่าเนาะ ซึ่งเมล็ดนี้ผมยังไม่ได้หาข้อมูลนะ ซึ่งผมลืม <laughs> ผมลืมขอโทษด้วยนะครับ แต่ไม่ได้ไปหาผมคิดจะไปหาแหละรอให้เราจบคลิปนี้ก่อนเด้อเดี๋ยวค่อยไปหามาเด้อ รดน้ำก่อนนะเมื่อไหร่ถั่วฝักยาวเราจะโตเนี่ย ยังไม่โตฮะ อีกกี่วันจะโตน่าจะ9วันสักประมาณ9วันหรือเปล่านะ โอเคผมไปหาเงินในนอกรอบมาไปทำ quest เสริมมาผู้ชมนะได้เงินมา ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ 2,095 นะ วันนี้เป็นวันอังคารวันที่9โอเคเก็บไว้อ่ะ โอเค ซึ่งวันนี้เราจะมาลงเหมืองกันดีกว่าผู้ชมนะลงเหมือง เอาของที่มันจะเป็นเก็บ นี่เก็บ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ เอาแค่ดาบกับ pickaxe ไปท่านผู้ชมนะมันน่าจะใช้แค่นี้เนาะ ใช่ แป๊บอันนี้ท่านผู้ชมที่ผมจะบอกท่านผู้ชมว่า อันนี้มันตีแล้วมันได้ของ ของโบราณอะไรเนี่ยหรือได้ของสุ่ม ลองสำรวจดิ คือต้องการของป่าชิ้นเดียวเท่านั้นท่านผู้ชมนะก็คือดอกไม้ที่มันเป็นสามสีหรือเปล่าวะ ให้3สีนะ โอเค 8:20 คนยังไม่ตื่นกันเนาะ ไม่เป็นไร โอเค ไป เราไปลงเหมืองกันดีกว่าท่านผู้ชมนะ ลงเหมืองกันดีกว่าเอ้ยใช่ก่อนจะไปลงเหมืองก็ลืมไปตีนี่เนาะเขาเรียกว่านะ มันเป็นนะมันเป็นผนึกอะไรสักอย่างนะผู้ชมนะ ตามที่มันบอกกันเนาะมันเป็นผนึก ไปดีกว่าผู้ชมนะ ตึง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  ฮ่าเช้าสดใส ก็คือ5ฤดูใบไม้ถ้าฤดูร้อนนี่มันจะแบบ มีอะไรใหม่ๆนะผู้ชมนะสุดยอดอะ ตีให้หน่อยคลีน เปิดผนึก ว้าวอะไรอ่ะ ไข่ครึ่งฟองเหรอ <laughs> อะไรนะชิปเอกเหรอ มันเป็นแปลง่ายเป็นภาษาไทยน่าจะไข่ครึ่งฟองผู้ชมนะอย่างนั้นแหละ กันเทอร์บริจาค ตุ๊ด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 โอเค โอเค ป่ะ โอ้นี่ไม่มีเขาเรียกผมไม่มีเสียมชมนะขุดไม่ได้ต้องมีเสียมเท่านั้นถึงจะขุดได้อะ เฮ้ยสวัสดีโรบิน คุย ไงฉันได้ยินว่าเลวิสพาเธอไปดูรอบๆศูนย์ชุมชนมันจะดีมากเลยนะ ถ้าเธอซ่อมแซมมันขึ้นมาได้มันเป็นอาคารที่สวยงามมากจริงๆโอเคครับผมก็จะพยายามนะ ตอนนี้กำลังเก็บของป่า อยู่ก็เพื่อ บำรุงศูนย์ชุมชนนั่นแหละนะ ไปลงเหมืองกันดีกว่าผู้ชมนะ มีอะไรทำแล้วลงเหมืองดีกว่า <laughs> อ้าว สวัสดี คุณมาเยอะ คุณมาเยอะ คุณมาอ๋อคุณมาเยอะเย้ยฉันหรือ ผมไม่ได้มาเยอะเย้ยครับผมจะมาลงเหมืองฉันแค่สนใจแต่ ธุระของตัวเอง โอเคผมจะไปยุ่งคุณแล้วกันนะปะผมไปทำธุระของผมดีกว่า ไอ้บ้านใครอ่ะ สมาคมนักผจญภัยสำหรับนักผจญภัย พิสูจน์ตัวแล้วเท่านั้น โอเคก็ได้ ต้องพิสูจน์ยังไงเหรอเดี๋ยวเราไปดูในเหมืองกันนะ อะไรนู่นน่ะ อะไรไม่รู้ลงเหมืองดีกว่า ไป copper อ้าว ไปลงไปดีกว่าท่านผู้ชมนะลงถึงชั้น5ภารกิจนะ เฮ้ย โอ้ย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 สลามสลาม โอ้โห สุดยอด ไป เกือบตายท่านผู้ชม มีหลอด HP ด้วย ลงเหมืองเราจะมีหลอด HP นะแต่เวลาอยู่ในบนพื้นดินอะไรอย่างเงี้ยเราไม่มีหลอด HP ท่านผู้ชมนะ มันก็มีแหละแต่มันไม่ปรากฏให้ดู อะไรอ่ะ อาราเบเทียมเหรอไม่รู้เหมือนกัน เก็บไปบริจาคท่านผู้ชมนะน่าอย่างนั้นเนาะ หินพวกนี้ก็มีประโยชน์นะท่านผู้ชมนะ แต่ผมต้องการแร่มากกว่า เฮ้ย ได้ artifact มา คือขุดหินพวกนี้มีโอกาสเจอทางลงผู้ชมนะเราต้องขุดเยอะๆเจอแล้วเจอแล้วเห็นไหมเจอแล้วเจอแล้ว โอเค copper โอ้ของเยอะเกิน พระเจ้าจอร์จ สู้กับสลามน้อยเข้าใจกว่า ติดขี้รัวๆ ปะมีปุ่มบังคับนี่ก็สะดวกนิดหน่อยท่านผู้ชมนะ อะไรตัวอะไรอ่ะ อ้าวเจอทางลงเฉย <laughs> โอเค อ้าว ขุดดิ ขุดอ้าวขุดขุดครับขุด ทำไมไม่ขุดล่ะ โอเค เอา ถือดาบถือดาบ <laughs> งงกับปุ่มท่านผู้ชมขอโทษที มันเก็บไม่ได้เหรอของเต็มอะทิ้งอันนี้แล้วกันท่านผู้ชมนะที่บ้านมีเยอะมาก เราเจอทางลงแล้วปะไปกันดีกว่า ลงทางนี้ดีกว่า โอเคภารกิจผ่าน ลงไปชั้น40โอ้โหเกินครับ ผมว่ากลับสู่พื้นดินดีกว่าเอ้ยยังไม่กลับยังไม่กลับ ขอเหลืออีกนิดหน่อยนะ ขอให้หนำใจมาดีมาดี เอ๊ ตายซะ หันไปทางนู้นหันไปทางนู้น จ้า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  แต่สลาม แน่นอนข้าสลามก็ต้องสลาม ตายซะ ไม่เอาหรอกที่บ้านมีเยอะละ ยางไม้น้ำหล่อเลี้ยงไม้ผสมนะ โอ้เกินแม่ ผมว่ากลับดีกว่า <laughs> กลับดีกว่า ตอนนี้ก็ energy ก็ใกล้จะหมดละผมยังช่องเก็บของผมยังไม่เยอะเลยผู้ชมนะอย่าลงดีกว่า ไป เฮ้ย กลับมาถึงสู่พื้นดินไป เรากลับกันดีกว่าผู้ชมนะ เอาของไปบริจาคก่อนนะหรือมันปิดแล้ววะไม่รู้เหมือนกันนะอ้าว ดิมิทริสสวัสดี ภูเขานี้มีระบบนิเวศหลากหลายและสดใสมากนั่นเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผมอยากย้ายมาอยู่ที่นี่ มันก็เหมือนมันก็ใช่นะอดาเมเทียสเนี่ยชื่อ โคตรมงคลมาก ไปบริจาคของก่อนนะผู้ชมนะ ตูดูตูดูตูดูเฮ้ยถ้ามีบุ่มๆอย่างนี้มีปลาเยอะผู้ชมนะแต่ผมไม่ได้เอาเบ็ดมาเสียดายเสียดายไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเข้าไปตกหน่อยเนาะคือการตกปลานี่ผมจะไปตกในนอกรอบก็พอนะหรือถ้าที่ปลาที่มันสำคัญหรือปลาที่มันอยู่ใน quest อะผมก็จะไปตกในคลิปเลยผู้ชมนะ เอ้า ปิดแล้วเหรอนี่กันเทอร์น่าจะปิดแล้วมั้ง ยังไม่ปิดโอเค บริจาคกันเถอะ โอเค ของรางวัล กระหล่ำดอกกระหล่ำดอก9เมล็ด ขอบคุณมากกันเถอะ ไป ความคิดดีๆมักจะมาในเวลาที่คุณไม่ได้คาดคิดเสมอครับ แต่ถ้าใจคุณยังว้าวุ่น ก็จะพลาดมันได้ เอาล่ะผมต้องกลับไปทำงานจริงๆแล้วล่ะ โอเคขอให้โชคดีไปละอยู่ละ แป๊บนะขอฉันผ่านด่านนี้ให้ได้ก่อน เล่นเกมอยู่เหรอแซมวะไปละ ไม่กวนก็ได้ ใช่ไปร้านของ บีแอร์ดิเอ้ยคุยอะไร กำลังมองหาใครสักคนที่จะนำ copper ore 20 ชิ้นมาให้ฉันซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการสำรวจทางธรณีวิทยาในท้องถิ่น คลีน เป็นรางวัลจัดส่งอ๋อ200โกเหรอ ผมมีเท่าไหร่อ่ะ14ไม่อ่ะ การออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้สุขภาพดีฉันมัก เหลือเวลาไว้เพื่อออกกำลังกายเสมออ๋อครับ ในฐานะแม่ฉันไม่มีเวลามากพอที่จะเอาใจใส่ตัวเองนักดังนั้นฉันจึงพยายามให้ทุกนาทีให้คุ้มค่า อ๋ออย่างนั้นเหรอ หลานของฉันเซนมาอยู่ที่บ้านฉันได้เดือน2 เดือนแล้ว โอเคบีแอมไม่อยู่เจ้า อ๋อไปเกมในห้องเล่นเกมอยู่ 2,000 G เฮ้ยบีแอขายของหน่อย บอกครั้งฉันก็มี บางครั้งฉันก็มีสินค้าใหม่เข้ามาดังนั้นก็แวะมาบ่อยๆนะโอเค พรุ่งนี้ก็ได้อะ กลับบ้านไปปลูกหัวกระหล่ำดอกกระหล่ำดอกไม่เจงหัวประกาศ อีก3 วันก็จะเทศกาลท่านผู้ชมนะEgg Festival เหรอ เทศกาลไข่ เทศกาลไข่ มืดละ7 โมง เราก็กลับบ้านไปปลูกหัวประกาศเอ้ยหัวประกาศอะไรกระหล่ำดอกของเราผู้ชมนะ ผมว่าเก็บอันนี้ไว้ที่มันเป็นอะไรนะ แร่เนี้ยเก็บไว้ เก็บไว้สลาก็เก็บไว้หินก็เก็บไว้อันนี้ยิ่งเก็บไว้เลยของล้ำค่า อันนี้ก็เก็บไว้อย่าไปตีอันนี้ก็ไม่รู้ไปทำอะไร อันนี้ ฮาร์ดวูดไม้เนื้อแข็งเหรอ ไม่ ไป ใช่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  เอาออกมาก่อน โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ1 2 3 4 5 6 7 8โอเค8ปลูกไปเรื่อยเลยผู้ชมปลูกไปเรื่อยเลย ขอให้มันโตก็พอละ <laughs> ชีวิตนี้ขอให้มันโตก็พอละเรียบร้อย โอเค รดน้ำดีกว่า ชวบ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  ไม่รู้ว่ามันพรุ่งนี้จะมีอีเวนต์อะไรรอเราอยู่ผู้ชมนะซึ่งวันนี้เราก็ลดไปก่อน โอเค Energy เราก็เหลือน้อยกับเลือดน้อยนิดเลือดก็เหลือเยอะอยู่นะ ใช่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 ลืมให้นะไอ้นะโยโย่โยโย่ โยโย่ลูกพ่อทำอะไรอยู่หลับเลยทั้งวันเลยนะ อ้าวจะไปไหนอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้อมอ้อมทำไมอ้อมทำไม อ๋อ ดูซิจะไปไหนอ้อมอ้อมโอ้โหอ้อมโลกเลยเหรอเกินไปครับเกินไป โอเคปะ อ้อมโลกครับอ้อมโลกอ้อมโลก อ้อมโลกอ้อมโลก ไป กลับบ้านค่อนกลับบ้านนอนกัน ดูซิพรุ่งนี้อากาศเป็นยังไง วันพรุ่งนี้มีเมฆน้อย เคลื่อนมาพร้อมสายลมอ่อนๆคาดว่าวันนี้ทั้งวันจะมีละอองเกสรปลิวใสไป ปลิวสวยไปมามากมายวันพรุ่งนี้ซากุระร่วง สุดยอด ขุดเหมืองเลเวล1ความชำนาญใช้พลั่ว เลเวล1แล้วเหรอ โอเคดูทีวีกัน อากาศแจ่มใสเหมือนเดิม เอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ว่าไงอุตสา <laughs> อรุณสวัสดิ์อุตสาอะไร ได้ข่าวว่าเธอทำลายหินเปิดทางเพื่อเข้าไปหาแร่งั้นเหรอนั่นเจ๋งดีนะ ถ้าเธอต้องการประโยชน์จากแร่ที่หามาได้ ให้มากที่สุด เธอจะต้องมีเตาหลอม furnace ก่อนนะ เตาหลอม ฉันเพิ่งได้พิมพ์เขียวมาใหม่อีกชุดหนึ่ง อันนี้ฉันอยากให้เธอเก็บมันไว้ พิมพ์เขียว แต่เป็นสีฟ้า คุณได้เรียนรู้วิธีประดิษฐ์เตาหลอม furnace โอ้โห มายาวเลย เตาหลอมสามารถทำให้เธอหลอมพวกแท่งโลหะ ได้ แท่งโลหะสามารถเอาไปใช้ในการก่อสร้างสิ่งของ สิ่งปลูกสร้างและพัฒนาอุปกรณ์ได้นะ ใช้ได้แล้วครับ ตอนที่หลอมแท่งทองแดง ได้แล้วเธอสามารถเอามันมาให้ฉันใช้อัปเกรดอุปกรณ์ของเธอได้ นั่นมันจะช่วยให้เธอทำงานได้ง่ายมากขึ้นเลยเชียวล่ะ อ๋อ นี่ครับที่มาของการอัปเกรดอุปกรณ์นะ เอาล่ะ ฉันต้องกลับบ้านแล้ว โชคดีนะ บาย โอเค บายครับ บายครับ แล้วจดหมายคะเนี่ย ฉันเห็นคุณกำลังสำรวจที่เหมือง คุณเป็นคนมีจิตวิญญาณแห่งการผจญภัย ฉันสามารถบอกได้เลย ถ้าคุณสามารถจำกัดสลาม10ตัวได้ละ ก็คุณจะได้มาเป็นส่วนหนึ่งของกิลด์นักผจญภัยของฉัน ดูแลตัวเองด้วย มารอน ดีนะไม่มาลอดอ่ะ <laughs> โอเค เราต้องฆ่าสลาม กำจัดสลาม10ตัว 20ตัวเหรอ ได้ครับได้ เดี๋ยวรอลงเหมืองไปก่อนนะ รดน้ำแป๊บ วันนี้อากาศสดใสมาก ดูสิ ลองเกสรมันหล่นคุณผู้ชมนะ สวยงามมาก รดน้ำเสร็จเราไปในเมืองกันคุณผู้ชมนะ โอเค รดน้ำไป เก็บไว้ เอานี้ไปตี แล้วก็ แค่นี้แหละ ไป โอเค ถ้าคุณฆ่าสลาม10ตัวได้ คุณจะได้รับตำแหน่งในสมาคมผจญภัย Adventure Guild ฆ่าสลาม10ตัว ประดิษฐ์เตาหลอม โอ้ย โยโย่เห่าอะไร ภารกิจเรามีอีกเยอะท่านผู้ชมนะ แต่เราไม่มีอุปกรณ์นะดิ เตาหลอม copper 20 stone 25 โห เยอะเกิน มาละ โยโย่ลูกพ่อ เอาดอกไม้ให้สาวดีกว่าผู้ชมนะ คนที่หมายปองของผมก็คือในเกมนะในชีวิตจริงกันละ <laughs> คนที่หมายปองของผมในเกมก็คือ อะไรนะอาบิเกลผู้ชมนะไปหาอาบิเกลดีกว่าคุณเธออยู่ไหนอะ วันนี้เป็นวันที่สดใสมากเกสรดอกไม้ตก เกสรละอองละอองเกสรละอองเกสร7 โมงอยู่แล้วเนี่ย เพื่อให้ศิลปะการตกปลา ปลาคงอยู่ฉันยินดีจ่าย90สำหรับชาวประมงจับ เฮอร์อิง ได้ขอให้โชคดี วิลลี่3 ตัวเหรอโอ้โหมันตกยากกันเลย โอเค รับ quest นี้ไปแล้วกันผมจะไปทำนอกรอบผู้ชมนะมันเป็นปลาธรรมดาแหละ อ้าว กินได้ครับ มันเป็นตะไคร่น้ำหรือสาหร่ายนะ เฮ้ยใครมา ใครมันช่างเอาปลาไหล อะไรนะเขาเรียกว่าปลาไหลผัดเผ็ดปลาไหล อ้าวสวัสดีแซม ไม่ผมไม่มีเวลามาคุยกับคุณหรอกโอเคเรื่องของนายครับเรื่องของนายละอยู่ละ โอเค คุยขยะรอตอน9 โมงผู้ชมนะ ก็คือผมจะเอาอันนี้ให้แอบิเกลนะ อันนี้เอาไปกินเองนะดอกไม้ให้เธอนะ เดี๋ยวเทศกาลเก็บไข่น่าจะสนุกสนานมาก2 วันต่อ1คลิปท่านผู้ชมนะ สำหรับ Stardew Valley เนาะ2 วันต่อ1คลิป เฮ้ยใช่ผ่านมาแล้วก็ต้อง ไป ตีสักหน่อย โอเคปะ โอ้โห หินไปขุดเอาก็ได้มั้งเอามาทำไมเอ้ย ออกไปสิ ออกออกออก ออกออกยากใช่ไหม ออกสิเฮ้ย ออกยากใช่ไหม โอเค ไปหาบิเกลกันนะผู้ชมนะ ตึงตึงตึง ตึงปิดทำการในวันพุธ เจ๋ง <laughs> ทำการในวันพุธไม่เป็นไรผู้ชม งั้นผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนท่านผู้ชมนะผมขอไปอยู่บ้านก่อนไปอยู่บ้าน เก็มาขอไปคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะผู้ชมนะสำหรับเกม Stardew Valley ใน EP ที่ 4 เนาะก็มีเพียงเท่านี้นะผู้ชมนะก็สำหรับนอกรอบนี่ผมก็จะไปเคลียร์มาผู้ชมนะแล้วก็เมล็ดนี่ด้วยนะเมล็ดในตำนานอันเนี้ยจะไปหาข้อมูลมาว่ามันปลูกในฤดูไหนบ้าง ไปละ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจให้กับช่องผมในคลิปต่อไปด้วยนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ก็จะ600 sub ละก็ขอบคุณมากๆเลยท่านผู้ชมนะไปละ see you again next time goodbye แล้วท่านผู้ชมทุกคนนะครับ